ว้าวรังผึ้งอ่อนๆครับผม
โอ้โหเอาไหนมาแล้วเนี่ย
โอ้วันนี้ได้มาจากตลาด
ตลาดอีกแล้ว
ผมจะเอามาปิ้งคุณผู้ชมวันนี้เอามาใส่ใบตองแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยให้มันแบบเค็มๆปลาแรมปลาแรมครับผม อ่าเรามาทำกันเลย
รังผึ้งอ่อนนี่นะ หายากมาก
หายากแล้วก็
กว่าจะได้นะ
ผมว่านะเป็น สุดยอดคือแบบวัตถุดิบเลยอ่ะคือมันอร่อยจริงๆอ่ะนานๆทีได้กินนะอันเนี้ย
อืม โอเคมาเดี๋ยวเรามา
ใส่เกลือครับผม
ใส่เกลือเนาะใส่หนึ่งโลเลย
เอาเกิน สักจิบกับมือสองกับมือพอแล้ว
<laughs> ใส่เล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้มันเค็มนิดนึงนะครับออกเค็มแล้วเราห่อใบตองเนี่ยเวลาเราปิ้งเสร็จมันจะหอมมากนะครับคุณผู้ชม
ใช่ อุ้ยไม่ได้กินนานเลยเนาะพี่เกม
ใช่ครับ
อุ้ยเกลือเยอะไปไหมเนี่ย
อ่า
<laughs> ต้องสองฝั่งแล้วเนี่ย
หน้าหลังไม่เป็นไรหน้าหลังแต่เล่นแต่น้อยนึงแล้วก็ทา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 พอเดี๋ยวเค็มเกิน วันนี้ได้กินรังผึ้งอ่อนแล้วคุณผู้ชมวันก่อนบ่นว่าอยากกินตัวต่อนะครับ
ใช่
วันนี้พอดีไปเจอรังผึ้งอ่อนพอดีอ้าวพลิกกลับด้านครับ
<laughs> อุ้ยด้านนี้สวยกว่า
ไม่มีแก่เลยเนาะ
ใช่
อันนี้ก็เตาถ่านคุณผู้ชมก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะครับไฟอ่อนนิดนึงถ้าไฟไหม้มันจะไหม้เอ้ยไฟไฟแรงมันจะไหม้
ต้องแบบไฟอ่อนๆอุ้ยสุกมานี่คือแบบกลิ่นหอมเลยนะ
วันนี้นนท์จะเป็นพ่อครัวนะครับ
เป็นเชฟเป็นเชฟ มา
อ่าคราวนี้ก็
ห่อใบตอง
ของใบตอง
ใบตองนี่พับไปแล้วเหรอ
ที่พับไปแล้ว หรือว่าเราขวางขวางฝั่งนู้นไหม
ฝั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไรใช่
เหรอ
น่ะผมมือว่างเลยไหม <laughs> ช่วยดูนะ
พับพับแค่นี้ก็หนาพอแล้วเนาะ
ใช่ครับผม
หนาเกินก็สุกช้าอีก
แต่ว่าหนาๆมันก็ดีนะ มันแบบมันหอมใบตองอ่ะผมชอบ พอยังไม่เกมหรือเอาอีก
เอาอีก
ชั้นหนึ่งเอาอีกเหรอ
เอาให้หมดนั่นแหละ
โอเค
ใบตองตัดมาสองหางใส่ให้หมดเลย
ปิดอีกฝั่งไหม
อยากกินฮะ
หรือหรือว่าเอาด้านเดียวกันเลย
เออครับอันนั้นแหละถูกต้องแล้ว
โอเค
ปิด ปิดอีกฝั่งนึงเพื่อไม่ให้ความร้อนมันออกฝั่งนี้
อ่า
เออ
คิดถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะ ตีลังมิม
เอาละมาใส่เตาถ่านเลย
อ่ะ
ไฟอ่อนไปเปล่า
เดี๋ยวคีบเอาก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าไฟอ่อนเดี๋ยว คีบเอา ตัวข้างล่างเนี่ย คีบไปใส่ข้างบน ฝนก็ยังตกอยู่นะครับผู้ชม
แบบปล่อยๆตกมันอ่อนเบา
ไปปล่อยตลอดเลยครับ แล้วเราก็มาปิ้งมิ้มเอ้ยปิ้งผึ้งกินกัน <laughs> เอาโต๊ะออกไปเลยนะโต๊ะมันเกิด เออนะ
ก็คืออะไร
เกะกะ
<laughs>
เออ เออ
ทีนี้ก็นั่งเฝ้า
นั่งเฝ้าเขาเนี่ย คราวนี้ก็นั่งโม้ได้แล้วคุณผู้ชมนั่งโม้สักแป๊บนึงเดี๋ยวก็สุก
นั่งหมูได้ <laughs>
แต่พี่ว่าไฟอ่อนนนขีบใส่
ไฟอ่อนใส่อีกก็ได้
ใส่ให้เต็มที่เลย เพราะว่าฝนมาตกเราจะรีบนิดนึง
เดี๋ยวได้เปียกก่อนได้กลิ่นนะ
ใบตองมันหนาอยู่มันไม่ไหม้หรอก ขีบใส่ เดี๋ยวอาจจะไปตกปลาเพราะว่า น้ำมันอันนี้
เหรอ
เออ น้ำมันขุ่นวันนี้
น้ำขุ่นปลากินดี
ปลามันขึ้นขึ้นน้ำ
ที่แรกบอกจะไปยกยอใช่ไหมแต่ว่าเราเราไม่มียอ
ยอไม่มี ต้องไปหายอก่อนคุณผู้ชม ในเมืองน่าจะมีนะ
นะ
ร้านขายอุปกรณ์ตกปลา อะไรพวกนั้นมีตะโคงตะข่ายอะไรพวกนั้นเขาน่าจะมีอยู่แล้วเราก็มาตัดไม้ไผ่เอา
คือ เราจะขายมาแล้วเราก็มา ต่อไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนกลับเดี๋ยวต้องเอาตะแผงมาอีกอันนึงนะ
มีอันนึงนะ
ใช่เอามา
แล้วก็พลิกเลย
พลิกเอาง่ายกว่ามันจะไม่เละด้วย
โอเคเดี๋ยว รอสุกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยคุณผู้ชมตอนนี้มันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะ
ใช้เวลา
เดี๋ยวรอสุกเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับ สุกยังนน
น่าจะ
พี่ว่าสุก
ได้ที่แล้วผมว่า
พี่ว่าสุกแล้วมา
ใช่
เดี๋ยวเรามากินกันเลยคุณผู้ชมกลับไปสองรอบนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดู ฉีกเลย กินร้อนๆคาเตาเลยนะเราจะไม่ยกไปไหนแล้วเพราะว่า
คาเตาครับ แบบนี้ดีที่สุดอุ้ย
นี่ ไหน
นี่ดูข้างๆมีเกม
อืม โอ้ย
มันต้องเป่าออกอ่ะ
ฉีกดิฉีกไม่ต้องเป่าหรอกฉีกเลยฉีกอันที่มันไม่ไหม้ในฉีกฉีกเนี่ยกลางๆเนี่ยเนี่ย
ฉีกนี่เลยนะ
เนี่ยฉีกไป มันจะไหม้แล้วเนี่ยอืม
โอ้
โหไหม้แล้วเนอะ นี่เรากินนี่เลยนี่ มาคุณผู้ชมหอมหอมมันหวานมันมันครับผม เป็นไง
ร้อน
ร้อนร้อนอร่อย
เดี๋ยวต้องกินอย่างนี้แหละถ้ากินแบบเย็นๆมันจะเป็นไขมันจะติดฟันไม่อร่อยละ
นี่ ใช่ สุดยอดใช่ป่ะ
หวานมัน กำลังดีเลยใส่เกลือไปอ่ะ เค็มๆมาแล้วคุณผู้ชม
ทำไงแล้วฝนตกเนี่ย
อืมกินกลางฝนเลย
ไม่อยากเปียกอ่ะ
ไม่เป็นไร อืม
ยกมานนยกมา
โอเคไปไปไป
ยกมาล่ม เออ ฝนก็ แล้วไปจับเราพี่จับเอง รู้ได้ง่ายๆเออเอา
ถือได้ไหมล่ะปวดแขนไหม
ลุย เป็นผู้ชายก็ต้องอดทน เป็นไง
อืมอืม เค็มแบบพอดี
พอดีจ้ะ
อืมพอดีแล้ว เขาต่อมันๆไง มันต้องตัดเค็มคุณผู้ชม
ผึ้งผึ้งผึ้งไม่ใช่ต่อ
อ๋อต่อก็พึ่ง <laughs> อืมกับข้าวเนาะ
ป้อนหน่อย ไหนมือนึงก็จับกล้องอีกมือนึงก็ อยากกินคุณผู้ชมมือไม่ว่าง อื
เนาะ
ม อืมเอาแต่ไข่มาให้เลยเนาะ
นะ
ติดฟัน
อ้าวไกลอะตรงนั้นอะ
เอาตัวเอาตัวอ่อนๆเนี่ย
อยากให้กินตรงที่มันไม่ไหม้ไงมันหอมเลยนะ
เอาดำๆออกหน่อยนี่ดำๆนี่ เออ มาครับคุณผู้ชม เอออันเนี้ยอยากกินอันเนี้ย
เอาดูดูดู อ
โอ้
ื
โหเหงือก
ม <laughs>
อร่อยคุณผู้ชม
ตัวเขาแบบขาวๆนะ
ตัวอ่อน
กัดเข้าไปนี่คือแบบ มันเหมือนมีน้ำนมอ่ะ
แล้วอย่าให้ตกอย่าให้ตก
เอาอีกไหม
เอาดิรออยู่เนี่ย
<laughs> ร้อน
<laughs> รออยู่รออยู่เร็ว
อุ้ยคำใหญ่ไป
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเร็วไม่ต้องรีบ
อืม
เร็วดิไม่ต้องรีบ
อย่าลิ่งเนี่ย
อะไรวะจูบมือแล้วก็ไปจับ
ไม่เป็นไรหรอก เรากินด้วยกัน
เออกินด้วยกันนั่นแหละ
อุ้ยร้อน
มีการเป่าให้ด้วยโอ้โหมือดูเล็บดำปีก
เอาเลือกเลยแล้วก็ร้อน <laughs> ต้องเป่าไม่เป่าไม่ได้ไม่เป่าเหงือกไปหมดแน่ สุดจะบรรยาย
ครั้งก่อนมีครั้งหนึ่งคุณผู้ชม ที่แบบใส่เกลือเยอะเกินไปแล้วมันเค็มอ่ะ
<laughs>
แล้วไม่อร่อยนะใส่เกลือเค็มเกินอ่ะ ต้องใส่เกลือพอดี มันเอาเค็มนิดนึง แล้วตอนนั้นให้ความมันมันนำหน้า
เอ้าแต่โชว์กล้องเหรอ <laughs> สุดยอด นี่
ดีนะมันสุก ถ้ามันตกหนักตอนที่ยังไม่สุกก็แย่เลยต้องย้ายอีกแล้ว คุณผู้ชมฝนตกอีกแล้ว
อืม
อื้อหือ
สุดยอด กินกับข้าวก็อร่อย กินเล่นก็อร่อย
อันเนี้ยมาเลย
นะ
ไม่ต้องไม่ต้องแบ่งจับมาเลย
มันคำใหญ่เกินมันร้อนนะ
ไม่ร้อนเอามาเลย
เอา
เออนั่นแหละถูกต้อง
อ้าปาก
อื้อหือ
<laughs> รอยยิ้มดูแลมีความสุข อืม
อื้อหือ สุดยอด
มันหอมมาก อืม อ๋อ
หมดแล้วน่ะ
ตอนแรกกะจะกินกลางฝนแต่มันตกหนักเกิน
มาเร็วๆหมดแล้วน่ะ หมดป่าแล้วเร็ว
อ่า
แต่ผมพอแล้วคุณผู้ชมผมเห็นเล็บแล้วผมกลืนไม่ลง
ไม่มันติดขี้ผึ้งเฉยๆเล็บเล็บไม่ได้ดำแบบ
เล็บดำ อืมอร่อยจริง แต่ถ้าเป็นรังเหลืองๆแบบ แก่ๆหน่อยผมก็ไม่เอานะ เพราะว่ามันจะเป็นไข่เยอะคุณผู้ชม จะ
มันกินไม่อร่อยอย่างนั้นอ่ะ
อืมต้องแบบรังมันอ่อนขาวๆแบบเนี้ยนี้เห็นไหนไม่ได้เลยต้องจัด ไปวันนี้เอาแบบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
อืม
วันนี้ก็มา ปิ้งรังผึ้งอ่อนนะครับผมตัวอ่อนผึ้งอร่อยมากๆเลยนะครับหากคุณผู้ชมเจอที่ไหนก็ลองชิมได้นะครับ อร่อยมากๆปิ้ง
ของป่าของป่าชั้นดี
ปิ้งอืมแล้วก็ทาเกลือแล้วก็ ใบตองห่อแล้วก็ปิ้งนะครับผม แต่นี่นน หลบฝนนานนิดนึงก็เลยไหม้นะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ผมกับน้องลาไปก่อนขออนุญาตไปกิน ผึ้ง อร่อยอร่อยก่อนนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
อือหือ